ที่นี่สถานีหนองตาด ที่นี่สถานีหนองตาด
คงไม่มีใคร อยากจากบ้าน ห่างครอบครัว แต่ด้วยภาระหน้าที่ จึงต้องจำจากท้องทุ่งนาไปหางานทำ ตำบลหนองตาด อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ ประกอบอาชีพเกษตรกรเป็นหลัก จากการวิเคราะห์ปัญหาความยากจนของคนในตำบล พบว่ามีปัจจัยมาจากการขาดแคลนที่ดินทำกิน การทำการเกษตร โดยหวังพึ่งพิงธรรมชาติเพียงอย่างเดียว ราคาพืชผลทางการเกษตรตกต่ำ ปัญหาสุขภาพ ปัญหาการว่างงาน ล้วนส่งผลให้เกิดภาวะความยากจนทั้งสิ้น เพื่อการขจัดปัญหาความยากจนของคนในตำบล จึงมีการวิเคราะห์และหาแนวทางแก้ไขด้วยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในการดำเนินชีวิต ด้วยการบริหารจัดการน้ำ บริหารจัดการพื้นที่ในรูปแบบโคกหนองนาโมเดล และส่งเสริมการพัฒนาอาชีพจากทรัพยากรที่มีอยู่ ทำให้เกิดการจ้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ ดูแลเกื้อหนุนกันในชุมชน โดยมีบ้านโนนสมบูรณ์หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลหนองตาด อำเภอเมืองบุรีรัมย์ เป็นศูนย์เรียนรู้ในตำบล
สวัสดีครับผมผู้ใหญ่อุดรสายรัตน์ผู้ใหญ่บ้านโนนสมบูรณ์ตำบลหนองตาดอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับวันนี้เรามาดูกลุ่มทำไข่เค็มสมุนไพรใบเตยบ้านโนนสมบูรณ์ซึ่งกลุ่มสมุนไพร ไข่เค็มบ้านโนนสมบูรณ์เกิดขึ้นเนื่องจากโครงการสัมมาชีพชุมชนนะครับได้เข้ามาจุดประกายให้กับคนในหมู่บ้านในการส่งเสริมอาชีพในการถนอมอาหารซึ่งปกติชาวบ้านเดิมมีการเลี้ยงเป็ดไข่แล้วก็มีไข่เป็ดจำนวนมากที่เหลืออยู่จึงเกิดการมีความคิดที่จะถนอมอาหารโดยการทำไข่เค็มนะครับ แรกๆเราทำไข่เค็มแบบดองน้ำเกลือหลังจากนั้นเราได้ศึกษาสภาพแวดล้อมในหมู่บ้านของเรานะครับโดยมีต้นทุนเป็นใบเตยที่เราสามารถปลูกเองได้ก็เลยนำใบเตยนะครับมาเป็นส่วนผสมในการทำไข่เค็มสมุนไพรใบเตยขึ้นมาและเป็นสินค้าโอท็อปที่ส่งเสริมอาชีพคนในหมู่บ้านของเรามาจนถึงทุกวันนี้ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสมหมายสายรัตน์เป็นประธานกลุ่ม สัมมาชีพชุมชนไข่เค็มใบเตยบ้านโนนสมบูรณ์ค่ะ ส่วนผสมเราก็จะมีใบเตยปั่นสามถ้วย ดินสอพองสามถ้วย แล้วก็เกลือหนึ่งถ้วย เราจะมาคลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุกส่วนผสมเสร็จแล้ว ต่อไปเราจะไปปั้นไข่ค่ะ เราจะได้ให้น้ำเกลือมันซึมเข้าไปในไข่ค่ะ เราปั้นเสร็จเราก็มาคลุกใบเตยคลุกใบเตยเสร็จเราก็เอามาแลบเพื่อให้ความชื้นมันหุ้มห่อเกลือซึมเข้าไปในไข่บรรจุเสร็จแล้วขายในชุมชน แล้วก็ขายตามออนไลน์สามสิบห้าบาทสามแพ็คร้อยค่ะสั่งซื้อได้ทางเพจผลิตภัณฑ์บ้านโนนสมบูรณ์จ้า
การดูแลครัวเรือนยากจนนะครับก็ทางหมู่บ้านของเราได้ให้ความช่วยเหลือในการ จัดสรรการหางานนะครับทำกิจกรรมในหมู่บ้านไม่ว่าจะเป็นการผลิตน้ำดื่มจัดเตรียมสถานที่ทำอาหารช่วยเหลือผู้ที่เข้ามาศึกษาดูงาน อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องอาหารนะครับ เราก็จะมีสวนรอบหมู่บ้านของเราที่สามารถให้ทางครัวเรือนที่มีปัญหาดังกล่าวนะครับสามารถในการ สามารถเก็บผักไปทำอาหารกินเพื่อแบ่งเบาภาระในส่วนตรงนี้ไปด้วย ในส่วนของสวัสดิการนะครับก็จะเป็นการดูแลเข้ามาช่วยเหลือเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยนอนโรงพยาบาลก็ให้ทางครัวเรือนเข้าเป็นสมาชิก ของกลุ่มเพื่อจะได้มีสวัสดิการและอีกอย่างหนึ่งที่เราสนับสนุนก็คือการสร้างอาชีพนะครับเพื่อสร้างรายได้เข้ามามีส่วนร่วมในการ ทำกลุ่มแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรไม่ว่าจะเป็นการทำไข่เค็มใบเตยการทำข้าวแตนนะครับเพื่อจะมีรายได้ส่วนหนึ่งเพื่อเข้าไปจุนเจือครอบครัวให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นครับ
คันบ่มีก็ไปหาเก็บผักในหัวในสวนผู้เด้อของผู้ใหญ่ผู้เด้อปลูกแซวซานาโมอยู่บ่มีหมองปลูกมีงานในหมู่บ้านผู้ใหญ่เพิ่นก็เอิ้นไปซอยพอได้เงินมาซอยเหลือจุเจือในครอบครัว
จากแนวทางการขจัดปัญหาความยากจนของคนในตำบลหนองตาด ทำให้สามารถคืนคนสู่ท้องถิ่น คืนรอยยิ้มให้ครอบครัว